สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ศึกษากันนะคะ เกี่ยวกับแนวปฏิบัติราชการ เกี่ยวกับการเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กรณีเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีเบิกจ่ายเงินโดยไม่ชอบ ซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 169/2563 เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบด้านการเงิน และการอนุมัติเบิกจ่ายเงินงบประมาณ มีหน้าที่ต้องตรวจสอบการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 และต้องใช้ความระมัดระวังและความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายของทางราชการ หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลักความชอบด้วยกฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตัวบทกฎหมาย ได้แก่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 พระราชบัญญัติกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 มาตรา 17 วงเล็บ 18 พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 มาตรา 8 วรรค 1 และวรรค 2 และมาตรา 10 วรรค 1 พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 มาตรา 45 ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ข้อ 67 และหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.4/ว 2589 ลงวันที่ 3 สิงหาคม 2547 เรื่องหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่า ขณะผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 5 สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบฎีกาเบิกจ่ายเงินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของจังหวัดจันทบุรี กิจกรรมส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันฟุตบอลอาชีพ ไทยแลนด์ลีก ดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2009 จำนวน 2 ฎีกา เป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมและแข่งขันฟุตบอลเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของจังหวัดจันทบุรี รวมเป็นเงินจำนวน 121,280 บาท ต่อมาสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 2 ตรวจสอบพบว่าโครงการดังกล่าวมีการเบิกจ่ายเงินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ซึ่งได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี จึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ความรับผิดทางละเมิด กรณีดังกล่าว ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งลงวันที่ 21 มิถุนายน 2556 เรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นเงินจำนวน 30,320 บาท ภายใน 45 วัน นับถัดจากวันที่ได้รับคำสั่งตามความเห็นของกรมบัญชีกลาง ผู้รับมอบอำนาจจากกระทรวงการคลังผู้ฟ้องคดีจึงอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ซึ่งได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์ตามหนังสือลงวันที่ 14 ตุลาคม 2556 ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าคำสั่งให้ชดใช้เงินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งลงวันที่ 21 มิถุนายน 2556 ที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ตามหนังสือลงวันที่ 14 ตุลาคม 2556 ที่ยกอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดนะคะได้วินิจฉัยว่าเมื่อพิจารณาหลักการและเหตุผลของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของจังหวัดจันทบุรี กิจกรรมส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันฟุตบอลอาชีพ ไทยแลนด์ลีก ดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2009 แล้วพบว่าโครงการดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งนักกีฬาทีมสโมสรฟุตบอลจันทบุรีเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาชีพ ไทยแลนด์ดิวิชั่น 1 ลีก 2009 ระยะเวลาดำเนินการระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2552 ตามตารางการแข่งขัน เหย้า เยือน รวม 30 นัด มีการแข่งขันในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดอื่น ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลตามโครงการดังกล่าว มีการเก็บเงินค่าผ่านประตูจากผู้เข้าชมการแข่งขัน นัดเหย้า โดยสโมสรฟุตบอลจันทบุรี เป็นผู้จัดเก็บ จึงเป็นโครงการที่มีการจัดหารายได้ในลักษณะองค์กรเอกชน ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การแข่งขันกีฬาระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทย ที่มท. 0808.4/ว 2589 ลงวันที่ 3 สิงหาคม 2547 เรื่องหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใด และรับฟังไม่ได้ว่าเป็นการจัดทำบริการสาธารณะ การเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อม และการแข่งขันฟุตบอลอาชีพให้กับสโมสรฟุตบอลจันทบุรี ตามโครงการดังกล่าว จึงเป็นการเบิกจ่ายเงินให้แก่องค์กรเอกชน โดยไม่มีระเบียบกฎหมายของทางราชการให้เบิกจ่ายได้ อีกทั้งไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตามมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 และตามมาตรา 17 วงเล็บ 18 แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 เมื่อผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้ตรวจสอบฎีกา มีหน้าที่ต้องตรวจฎีกาให้ถูกต้องตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ผู้ฟ้องคดีจึงต้องใช้ความระมัดระวังและความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบว่าการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน ฟุตบอลอาชีพ ซึ่งเป็นการสนับสนุนงบประมาณให้เอกชน เพื่อไปแข่งขันกีฬาอาชีพ สามารถกระทำได้ตามระเบียบกฎหมายของทางราชการหรือไม่ การที่ผู้ฟ้องคดีเพียงตรวจเอกสารประกอบการเบิกฎีกา โดยเห็นว่ากรณีการเบิกจ่ายตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของจังหวัดจันทบุรี ได้ผ่านขั้นตอนการตรวจพิจารณาของผู้บริหารตามลำดับชั้นแล้ว แต่เมื่อโครงการดังกล่าวไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี และไม่สามารถเบิกจ่ายได้ตามข้อ 67 ของระเบียบดังกล่าว จึงถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของทางราชการ ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีได้ลงลายมือชื่อในฎีกาเบิกเงินตามงบประมาณรายจ่ายตามโครงการพิพาทดังกล่าว รวม 2 ฎีกา เป็นเงินจำนวน 121,280 บาท ว่าได้ตรวจเอกสารประกอบฎีกาครบถ้วนถูกต้องแล้ว พฤติการกระทำดังกล่าว จึงเป็นการกระทำด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้รับความเสียหาย จึงเป็นการกระทำละเมิดต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้ฟ้องคดีจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ตามมาตรา 10 วรรค 1 ประกอบมาตรา 8 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 อย่างไรก็ตาม เมื่อไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีกระทำทุจริตต่อหน้าที่ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งลงวันที่ 21 มิถุนายน 2556 เรียกให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดเฉพาะในฎีกาที่ตนเองได้ตรวจสอบในอัตราร้อยละ 25 ของค่าเสียหายจำนวน 121,280 บาท คิดเป็นเงินจำนวน 30,320 บาท จึงยังไม่สอดคล้องกับระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในอัตราร้อยละ 15 ของความเสียหายจำนวนเงิน 121,280 บาท คิดเป็นเงินจำนวน 18,192 บาทนั้น เหมาะสมกับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมในกรณีนี้ตามมาตรา 8 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้ว ดังนั้นคำสั่งลงวันที่ 21 มิถุนายน 2556 เฉพาะส่วนที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเกินกว่าจำนวน 18,192 บาท จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน แนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยนะคะ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบด้านการเงิน และการอนุมัติเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ว่ามีหน้าที่ต้องตรวจสอบการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ.
2547 และต้องใช้ความระมัดระวังและความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายของทางราชการ ซึ่งเมื่อพิจารณาหลักการและเหตุผลของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของจังหวัดดังกล่าว พบว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งนักกีฬาทีมสโมสรฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาชีพไทยแลนด์ดิวิชั่น 1 ลีก 2009 โดยการแข่งขันฟุตบอลตามโครงการดังกล่าว มีการเก็บเงินค่าผ่านประตูจากผู้เข้าชมการแข่งขันนัดเหย้า โดยสโมสรฟุตบอลเป็นผู้จัดเก็บ จึงถือเป็นโครงการที่มีการจัดหารายได้ในลักษณะองค์กรเอกชน ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การแข่งขันกีฬาระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท. 0808.4/ว2589 ลงวันที่ 3 สิงหาคม 2547 เรื่องหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใด และรับฟังไม่ได้ว่าเป็นการจัดทำบริการสาธารณะ ซึ่งบริการสาธารณะจะต้องประกอบด้วยเงื่อนไข 2 ประการ คือเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลมหาชน ซึ่งหมายถึงกรณีที่นิติบุคคลมหาชนเป็นผู้ประกอบกิจการด้วยตนเอง อันได้แก่กิจกรรมที่รัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำเนินการ และยังหมายความรวมถึงกรณีที่รัฐมอบกิจการของรัฐบางประเภท ให้เอกชนเป็นผู้ดำเนินการด้วย 2. จะต้องเป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์สาธารณะ และตอบสนองความต้องการของประชาชน ดังนั้นการเบิกจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมและการแข่งขันฟุตบอลอาชีพให้กับสโมสรฟุตบอลตามโครงการดังกล่าว จึงเป็นการเบิกจ่ายเงินให้แก่เอกชนโดยไม่มีระเบียบกฎหมายของทางราชการให้เบิกจ่ายได้ อีกทั้งไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตามมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 และตามมาตรา 17 วงเล็บ 18 แห่งพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และไม่อาจอ้างได้ว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยความเชื่อโดยสุจริต โดยไม่ทราบว่าโครงการดังกล่าวไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และไม่สามารถเบิกจ่ายได้ตามข้อ 67 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล เรื่องหลักนิติธรรม ในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง รอบคอบ และตั้งใจปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่อย่างดียิ่ง โดยมีความรับผิดชอบต่อความบกพร่องในหน้าที่การงานที่ตนรับผิดชอบอยู่ด้วย และหลักความรับผิดชอบที่เจ้าหน้าที่ต้องตั้งใจปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่อย่างดียิ่ง โดยมุ่งให้บริการแก่ผู้มารับบริการเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ มีความรับผิดชอบต่อความบกพร่องในหน้าที่การงานที่ตนรับผิดชอบอยู่ ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะเป็นข้อคิดสำหรับเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ ที่จะต้องทำหน้าที่เซ็นลงนามรับรองฎีกาเบิกจ่ายต่างๆนะคะ ก็พยายามศึกษาตัวบทกฎหมายว่าการทำกิจกรรมทำโครงการต่างๆนั้นเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือกรอบที่กฎหมายวางไว้หรือไม่นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากที่ หนังสือเวียนได้กำหนดไว้ว่าสามารถกระทำได้นะคะ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องร่วมกันรับผิดกับความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ที่เราเนี่ยไม่ละเอียดรอบคอบ ก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้อง เสียเงินได้นะคะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055-909-550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ